สวัสดีค่ะแล้วหนูจะ Live สดสักแมตช์หนึ่ง มีลูกค้ามารอแล้วค่ะข้างนอก แผง อยู่ไหนพี่กายอยู่นี่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่เตรียมแผงแป๊บนึง
โอเค ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะสัญญาณชัดเจนดีไหมคะ
เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย
โอเค
มาจ้า น้องพลอย
มาพี่ก้า ตอนนี้
เดี๋ยวเราให้ดูก่อน400กว่าคนคร่าวๆสำหรับวันนี้ตัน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 
400กว่าคนใช่400 กว่าคนแล้วค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแผงหวยของเราในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมในวันนี้มันยังไงเล่าสิน้องพลอย
สำคัญก็คือเหมือนเป็นการร่วมทำบุญส่งดวงวิญญาณผู้เสียชีวิต เพราะว่าแผงลอตเตอรี่นี้ค่ะเป็นแผงลอตเตอรี่ของคุณแม่โสภา
คุณแม่โสภา
ใช่เขาเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ฆ่ายกครัว4 ศพณตอนนั้นตอนที่แม่เสียชีวิตเนี่ยตอนนั้นแม่กำลังนั่งขายลอตเตอรี่แผงนี้เลยค่ะ
แผงนี้เลยใช่ไหมน้องพลอย
แผงนี้เลย ใช่ค่ะคุณแม่นั่งขายลอตเตอรี่แผงนี้อยู่
แผงนี้
แล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยก็บุกเข้ามาแล้วก็ยิงคุณแม่
เสียชีวิต
ตอนนั้นคุณแม่ยังไม่เสียชีวิตแต่เธอนอนหายใจโรยรินอยู่คาแผง
อ่ะฮะ โอเคแผงนี้ก็เลยยังไม่มีผู้เอาไปขายต่อซึ่งทางอีจันแล้วก็มูลนิธิปวีณาหงสกุลวันนี้พวกเราก็เป็นสะพานบุญให้กับคุณแม่โสภาในการที่จะช่วยสานต่อลอตเตอรี่แผงนี้นะคะให้กับคนโชคดีนะคะใครที่มาซื้อลอตเตอรี่ในวันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าคุณจะได้บุญด้วยจะได้ช่วยครอบครัวของแม่โสภาด้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกเลยนะได้ลุ้นเลขเด็ดด้วยนะคะในวันนี้ใครที่สนใจสามารถแวะมาได้ที่ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันของเรานะคะ 11 โมงเช้านะคะหรือว่า 5 โมงเช้า 11 โมงเช้าเราจะเริ่มเปิดแผงนะคะสามารถมาเลือกได้เลยเดี๋ยวเราจะแจกบัตรคิวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนคนที่อยากจะเข้ามาซื้อลอตเตอรี่จำนวนมากเยอะมากๆคือจะบอกอย่างนี้น้องพลอยเมื่อเช้าพี่ก้ามาที่ร้านตอน 7 โมงเช้าลูกค้าเดินมายังไม่มีใครสนใจข้าวแกงเลยนะลอตเตอรี่อยู่ไหนจ้าอ่ะก็เลยบอกว่าวันนี้ 11 โมงเช้าพร้อมเปิดแผงนะคะเดี๋ยวเขาเรียกนะใบแรกนะคะจะเปิดประเดิมโดยคุณปวีณาหงสกุลนะคะหรือว่าพี่ปิ๊กของเรานะคะนี่เลยแผงนี้เราคร่าวๆเนี่ยน่าจะประมาณกี่ร้อยใบนะคะนี่
ค่ะ 430ใบค่ะ
400อุ้ยตายแล้วล่วงมาแล้วไหนขอดูซิ
รางวัลที่
ตายแล้วคุณใบนี้ล่วงมาแล้วขอเลยได้ไหม <laughs> ใบนี้ล่วงมาแล้วอยู่ดีก็ล่วงมาเองอุ้ยพูดแล้วขนลุกนี่ไม่ได้มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแต่ว่าอยู่ดีใบนี้ก็คือล่วงมาเองนะคะดูนะอ่ะลูกเพจจ๋าใครที่สนใจวันนี้อยู่ละแวกรามอินทราซอย8หรืออยู่แถวแถวโซนนี้หรือใครที่อยู่ไกลเนี่ยก็สามารถแวะมาได้นะคะเราจะเปิดแผงตอน
อืม
11 โมงเช้าก็คืออีกประมาณ1ชั่วโมงที่ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะแล้วก็พี่หนูเอาแม็กมาแม็กต่อหน่อยค่ะเอาแม็กมาแม็กหน่อยแม็กนี้นะคะแผงนี้คือเราเป็นสะพานนะคะในการ ช่วยครอบครัวนะคะผู้ที่ประสบเหตุเนาะผู้ที่ประสบเหตุการณ์เขาเรียกว่าอะไรนะเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดฝันที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งจริงๆถ้าคุณแม่ยังอยู่ กล้าเชื่อว่าแผงลอตเตอรี่แผงเนี่ยก็น่าจะขายทยอยเริ่มหมดแล้วแต่ตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขายต่อใครหรืออะไรยังไงแบบนี้เนาะ โอเคพูดแล้วขนลุกอ่ะ
ถ้าเป็นความจริงๆเป็นความทุกข์ใจของลูกสาวด้วยลูกสาวเนี่ยไปบวชชีพราหมณ์มาแล้ววันที่13วันอาทิตย์ที่13นะคะแล้วก็ คือความตั้งใจของเขาคือเขาอยากไปบวชแต่เขาก็กังวลอยู่เพราะว่าแผงหวยลอตเตอรี่ของแม่ยังขายไม่หมดเลยทางพี่ปิ๊กทางปวีณาแล้วก็ทางอีจันแล้วก็ช่วย
ช่วยนะคะก็คือถ้าเราไม่เอามาช่วยขายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะขายที่ไหนขายยังไงให้หมดซึ่งลอตเตอรี่กว่า400กว่าใบเป็นเงินมูลค่าหลายหลักหลายหมื่นเลยนะคะวันนี้อีจันและมูลนิธิปวีณาหงสกุลเป็นสะพานบุญใครที่สนใจมาได้ตอน 11 โมงเช้าที่ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของแผงหวยคร่าวๆก่อนนะในวันนี้ที่เราจะขายกันในช่วงเช้านี้แต่จะบอกว่าให้รีบมาหน่อยเพราะว่าตอนนี้มีคนจองมาจำนวนเยอะมากจอง10ใบ20ใบ30ใบหนึ่งเลยเพราะว่าอยากถูกหวยด้วยกับอันที่2ก็คืออยากช่วยด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้งั้นเดี๋ยวส่งให้น้องพลอยไปสัมภาษณ์ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมีลูกค้ามาต่อคิวประมาณเกือบ10คิวและในตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องพลอยไปสัมภาษณ์ว่าบรรยากาศที่ร้านข้าวแกงกำลังใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
พี่หนูเธอต้องเฝ้าแผงหวยไว้
ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไปดูกันต่อนะคะ แผงลอตเตอรี่ของเราเราจะยังไม่เอาออกมานะคะเดี๋ยวรอฤกษ์งามยามดีตอน 11 โมงตรงนะคะเราจะนำแผงลอตเตอรี่ไปตั้งขายกันที่ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะ ไปค่ะ ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันอยู่ที่รามอินทราซอย 8นะคะใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถมากันได้ค่ะ นะพี่นิ่มค่ะตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงคะ
บรรยากาศตอนนี้คืออ้าวไลฟ์สดแล้วเหรอคะ
ไลฟ์สดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเริ่มแจกบัตรคิวนะคะสำหรับคนที่มาเนี่ยมาตั้งแต่9โมง10โมงแล้วตอนนี้ก็คือมารอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว 11โมงเราจะเริ่มขายแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มทยอยแจกบัตรคิวแล้วนะคะ แผงลอตเตอรี่เนี่ยยังไม่มา แต่ว่าเมื่อกี้อะเราแอบให้ดูเลขกันไปแล้ว
ไปดูแล้ว
หลายคนจองเลขแล้ว 359 นี่มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเลขที่เป็นเลขเด็ดเกี่ยวกับคดีด้วยนะคะ อันเนี้ยต้องเขาเรียกว่าต้องตัดความดราม่าใด ๆ ออกไป เพราะว่าหวยเนี่ยก็เป็นหวยของคนตายจริง ๆนะคะ ได้คิวแล้วนะคะ เริ่มแจกแล้ว
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วคะพี่เอ
อันนี้9ค่ะอันนี้9
อ่า ใช่
ตอนนั้นถึงไหนนะคะ10 11เท่าไหร่ต่อคะ
คิวที่เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ 12 แล้วค่ะ
12แล้วค่ะ
12แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เข้ากลุ่มไลน์ของอีจันนะคะ เพื่อที่ถ้าพรุ่งนี้มีคนถูกเราก็จะได้แชร์ความแบบเขาเรียกว่าความสุขกันในไลน์แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ คุณแม่โสภาเนาะเมื่อเช้านี้เราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้ว แล้วเราก็จุดธูปเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่โสภามาช่วยขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ วันนี้
เราต้องจำกัดจำนวนไหม
มาดู คืออย่างนี้ค่ะ หนูบอกว่าซื้อคนละอย่าเกิน10ใบ20ใบเลยเนาะแชร์กันใช่
ก็พอก็คือทำบุญกันนะ
ทำบุญกัน
อย่าได้เอาไปขายอะไรเงี้ยพี่จันคิดว่าคงไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
กี่คิวแล้วพี่จันอ๋อคิวแรกพี่ปิ๊กนะคะ
กี่คิวแล้ว
แล้วพี่ปิ๊กเนี่ยรอพี่ปิ๊กเขาจะมาหยิบ เอาเลิก
ค่ะ
ก็รอพี่ปิ๊กปวีนานนิดนึงค่ะเดี๋ยวพี่ปิ๊กจะมาหยิบเอาเลิกให้แล้วถ้าใครอยากให้พี่ปิ๊กหยิบให้พี่ปิ๊กก็บอกว่ายินดีจะหยิบ อะไรปุ๊บปั๊บรับโชค
พี่จันมีเลขในใจไหมคะเลขอะไร
พี่จันไม่มีหรอก เหลืออันไหนของสงสัยอันนั้นเป็นของพี่จันแหละถ้าเหลือ
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็น บรรยากาศนะคะที่ร้านข้าวแกงกำลังใจตอนนี้ก็มี ลูกค้านะคะมาต่อคิวกันแล้วตอนนี้คิวเป็น12คิวแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดขายกันตรงนี้เลยค่ะเราจะนำลอตเตอรี่มาวางขายตรงนี้นะคะยังไงจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้ซื้อกันหมดเนาะแล้วก็อยากจะให้ซื้อไม่เกินคนละประมาณ 10-20 ใบประมาณนี้ค่ะจะได้ทั่วถึงกันเนาะคนที่มาด้วย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่12 คิวแล้วนะคะตอนนี้12
เด็กๆเราจะรับคิวไหมรับ
นอกจากมีลูกค้าแล้วก็มีคนจากอีจันด้วยนะคะเป็นทีมงานอีจันก็ต้องมารับคิวนะคะพี่ก้าหนูขอด้วยหนูขอด้วยพี่เอหนูขอด้วย
ใครได้คิวแล้วเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะ
18
ได้คิวแล้วเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะ
พี่นิ่มรับคิวไหมคะ
ใครจัดการเรื่องกลุ่มไลน์
ไม่รับหรอก อุ้ย
หนูรับ
อันนี้ของเธอ
ของหนูวันนี้ของหนูคิวที่ 18
อันนี้ของเธอเหรอ
18
กลุ่มไลน์อ่ะ
ซึ่งลอตเตอรี่งวดนี้นะคะก็จะออกในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 16 สิงหาคม
แม่คะใครได้กลุ่มไลน์แล้วเรามาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันค่ะมา แม่พี่มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน มาถ่ายตรงนี้เร็วมาถ่ายรวมกับแม่แม่เร็ว
มีออนไลน์ไหมไม่มีค่ะต้องมาซื้อหน้าร้านกันทุกคนนะคะไม่มีออนไลน์สำหรับคนที่ฝากหิ้วยังไงก็ ระมัดระวังกันด้วยนะคะก็ต้องตรวจสอบให้ดีเนาะ
น้องคะน้องมาแล้ว
ให้ดูบรรยากาศภาพรวมข้างนอกนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ทีมงานอีจันกำลังแจกคิวอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็รีบมานะคะคุณผู้ชมตอนนี้จริงๆแล้วตอนนี้มารับคิวได้เลยค่ะมารับคิวก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็จะเริ่มขายจริงๆตอน 11 โมงตรง 11 โมงตรงนะคะจะเริ่มขายตอนนี้มารับคิวกันก่อนได้เลยค่ะบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเนาะรวมถึงเราจะเป็นการร่วมทำบุญกันด้วยค่ะเพื่อส่งดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ฆ่ายกครัว4 ศพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศน่ารักนะคะเป็นชาวบ้านมาซื้อลอตเตอรี่กันเพราะว่าพรุ่งนี้ก็หวยออกนะคะงวด16 สิงหา
รอนะคะรอ
พี่นิ่มเดี๋ยวขอบัตรคิวหนูหน่อย
เอ้า อันนี้ของฉันไม่ใช่เหรอ
ของหนู
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไม่ คือตอนนี้นะตอนเนี้ย ไม่ใช่แค่ว่าหวยมีค่านะบัตรคิวก็มีค่าแล้วตอนนี้นะแย่งกันแล้วนะ ขอให้ขายหมดค่ะเงินเราจะได้ไปทำบุญเขาเรียกว่าเป็นวาระสุดท้ายของผู้วายชนเพราะว่าในขณะที่เขาเสียชีวิตอะค่ะเขาเสียชีวิตบนกองแผงลอตเตอรี่จริงๆในขณะที่เขากำลังขายลอตเตอรี่อยู่แล้วก็ลอตเตอรี่ยังไม่หมดเลยนะคะ น้องพลอยเล่าเรื่องคดีนี้ดีกว่าดีไหมคะเดี๋ยวให้น้องพลอยเล่าถึงเรื่องคดีนี้ให้ฟัง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็คดี มาจากที่ไหนคะ ฮะเมืองทอง ไหนคุณพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
ค่ะ
มาจากที่ไหนนะคะ
แถวเมืองทอง
มาตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งมาขี่รถมาเมื่อกี้ขี่มาเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
ตั้งใจมาเลย เห็นจากในเพจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราต้องตั้งใจมาซื้อเลขไหน
ยังไม่รู้ต้องดูก่อนแล้วก็มีเลขที่ชอบของเรา
ได้คิวที่เท่าไหร่คะไหน
12ค่ะ
ชูบัตรคิวหน่อย
อาจจะออก12ก็ได้ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอให้โชคดีนะคะเป็น การร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะ <laughs> นอกจาก ชาวบ้านประชาชนให้ความสนใจทีมงานอีจันเองก็ให้ความสนใจนะคะ ทีมงานอีจันก็ได้รับบัตรคิวเหมือนกันนี่นะคะคุณผู้ชม โอเคอีกประมาณ35 นาทีนะคะก็จะ 11 โมงก็จะเริ่มเปิดขายกันแล้ว
น้องพลอยมาเล่าเรื่องคดีกันดีกว่า
ได้
น้องพลอยนั่งเลยแล้วเปิดกล้องหน้าเล่าเลย
ไปตรงไหนดี
นี่แบบเล่าให้คุณแม่เล่าให้แม่แม่ฟังได้แหละ เดี๋ยวเราเล่ากัน
มาเล่ากัน
เล่าคดีกันอุ้ยหน้ามันหน้าเยอะมาก
น่าเยอะมาก เล่าเรื่องแบบนี้คือแผงลอตเตอรี่เนี้ยค่ะเขามีเรื่องราว ก็คือ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วอีจันจะมาขายลอตเตอรี่เพราะอะไรนะคะเรามีเหตุผลที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่า หนึ่งคือเพื่อเป็นการช่วยแต่ทีนี้ช่วยเพราะอะไรล่ะ อยากจะให้เล่าถึงเรื่องคดีนี้ย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะก็เหตุการณ์ฆ่ายกครัว4ศพที่ผ่านมาย่านแจ้งวัฒนะอะค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด4คนด้วยกันที่เป็นผู้เสียชีวิตคือคนก่อเหตุนะคะเข้าไปยิงคุณแม่โสภาคุณแม่โสภานี่คือกำลังนั่งขายลอตเตอรี่อยู่เลยนะคะณตอนที่ยิงเนี่ยพอยิงเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็นอนหายใจรวยรินอยู่ตรงนั้นค่ะอยู่คาแผงลอตเตอรี่และสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนอีก3ศพที่เสียชีวิตก็จะมีลูกชายอายุ7ขวบแล้วก็ลูกชายอีกคนนึงอายุ9ขวบรวมถึงคุณป้าซึ่งเป็น4ศพนะคะที่เป็นครอบครัวเดียวกันส่วนผู้ก่อเหตุก็สุดท้ายก็ปิดชีพตามไปเป็น5ศพ
อืม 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 อืม
คราวนี้ค่ะลูกสาวของผู้เสียชีวิตเขาก็
อืม
ทุกข์ใจหนักมาก
อืม
เขาตั้งใจจะไปบ
อืม
วชชีพราหมณ์นะคะ
ไปบวชแล้ว
ไปบวชแล้วตั้งใจจะไปบวชวันอาทิตย์
อืม
ที่13ที่ผ่านมาแต่ว่าเขาก็ยังค้างคาใจกับเรื่องนี้อยู่ก็คือลอตเตอรี่ของแม่เขายังขายไม่หมด
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันก็เป็นเงินเยอะมากอะ40,000 กว่าบาทซ้ำ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเขาที่จะเดินต่อไปหลังจากที่ไม่เหลือใครแล้ว
ใช่เป็นสิ่งแล้วก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาอยากจะทำให้แม่เขาบอกว่าอาชีพลอตเตอรี่เขาเห็นแม่ทำงาน
อืม
หนักมาตลอด
อืม
บางทีนั่งขายตากแดดตากลมเป็นลมก็มี
อืม อืม
เขาบอกแบบนี้ว่าเป็นลมก็มีเขาก็เลยคิดว่า ลอตเตอรี่แผงเนี้ยแผงสุดท้ายของแม่เขาอ่ะเขาตั้งใจจะขายให้หมด
อืม อืม
แล้วก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปให้คุณตากับคุณยาย คุณตากับคุณยายซึ่งเป็นความตั้งใจของคุณแม่ว่าคุณแม่อยากจะส่งเงินไปให้ตากับยาย
อืม
รวมถึงจะเอาเงินไปทำบุญ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตเพราะว่าตัวของลูกสาวเองก็มีภาระหนี้สินอีกเยอะเลยค่ะที่จะต้องทำ
อืม เราเขาเรียกเราเลยโปรโมทอันนี้ขึ้นมาว่าเป็นการขายหวยช่วยปลดทุกข์ผี ทีนี้เลขที่เรามีที่เป็นเลขเกี่ยวกับคดีนี้เนาะ คนที่ยิงอายุ54ปี
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่โสภาเนี่ยอายุ60เนาะลูกสาวที่รอดชีวิตอายุ39เด็กที่เสียชีวิตมี7ขวบกับ9ขวบ ห้อง ตูมตามชั้นอะไรนะชั้นที่เกิดเหตุอะตึกนั้นอะ
เดี๋ยวนะเราหาอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราหาก่อน
อะไรนะชั้น9
ชั้น9
ตึก5ชั้น9ตึก5นะคะในสถานที่เกิดเหตุแล้วเราจะบอกว่าแผงลอตเตอรี่อะค่ะเป็นอย่างนี้เลยค่ะคือยังเป็นแผงเต็มๆอยู่เลยเป็นแผงเต็มๆที่แบบว่าเขาเรียกว่ามันยังขายไปได้ไม่เท่าไหร่ก็โดนยิงคาแผงลอตเตอรี่แล้วนะคะเสียชีวิตน่าจะแบบลมหายใจรวยรินสุดท้ายกอดแผงลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลขนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เลขเนี่ย893 058 157คือมีเลขค่อนข้างจะครบเลยอะค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เลขที่เขาฮือฮากันมากเลยคุณแม่ที่มาจองคิวกันตรงนี้นะมีเลขที่ฮือฮานะคะก็คือ เราก็ดูหวยไม่เป็นอะเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เขากรี๊ดกันมากเลยก็คือเลข359 359 259ที่ลงท้ายด้วย59ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีคนแบบ อยากจะจองเนี่ย789 78 478 570คือเลขค่อนข้างที่จะครบนะคะ
ค่ะ
มาได้นะคะเนี่ยยังอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะใครที่อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยอยากให้มานะคะมาร่วมทำบุญกันใบละ80 บาทเองนะคะแล้วก็อีจันเนี่ยไม่ได้หักเลยนะคะคือเราขายเขาเรียกว่า เอาทุนทำบุญยกบุญเพื่อเป็นการปลดทุกข์ให้คนตายในครั้งสุดท้ายนะคะในเงินก้อนนี้นะคะซื้อทางไหนได้คะมาเลยนะคะรามอินทราซอย8รามอินทราซอย8นะไม่ใช่รามอินทรากม8นะคะรามอินทราซอย8เข้ามากลางซอยเราจะเห็นร้านข้าวแกงกำลังใจของอีจันอยู่นะคะเราขายกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นี่ค่ะเลขนี้ที่เขาฮือฮากันนะคะ นี่ให้ดูอันนี้เป็นเลขที่เขาแบบ ที่คุณแม่ที่มารับบัตรคิวรู้สึกฮือฮากันเหลือเกินนะคะนี่นะคะ
อืม
อะไรเหรอ
โอเคเลขนะคะ
ดูเลขให้ดูเลขนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วมาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเพราะต้องมารับบัตรคิวก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้บัตรคิวยาวไปที่เท่าไหร่พี่เอขาบัตรคิวเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้บัตรคิวนะคะ 29
บัตรคิว 29แล้วก็เมื่อเช้าคนที่มาเราไม่ได้รับบัตรคิวอีกนะคะเนี่ยก็เริ่มทยอยมากันแล้วแล้วคนที่มาซื้อหวยมารับบัตรคิวกับเราตอนนี้นะคะ
30แล้ว
มารับบัตรคิวตอนนี้เราให้เข้ากลุ่มไลน์อีจันหวยบุญด้วยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เผื่อมีคนถูกหวยนะคะเราจะได้รีบแชร์ความสุขกันในกลุ่มไลน์แล้วเราก็รีบอัปเดตกันผ่านเพจนะคะ
อืม ใช่เออพรุ่งนี้หวยออกแล้วนี่นา
ใช่แล้ววันนี้จะเห็นว่าร้านข้าวแกงกำลังใจให้แพนดูเลย คนเยอะมากกว่าปกติค่ะ ตายนี่ฉันอยากจะขายหวยทุกวันเลยอ่ะ ฉันอยากจะขายเลยอ่ะ
คึกคักคึกคักมาก
คือคักมากค่ะมาจากเมืองทองมาจากไกลๆมาจากปทุมมาจากนนทบุรีนะคะเพราะว่าคือถ้าเป็นสายหวยแล้วเขาเชื่อว่ามันมีอาถรรพ์บางสิ่งบางอย่างมันมีความพิเศษบางสิ่งบางอย่าง
ใช่
แล้วอันนี้เราถ้าเราตัดเรื่องของความดราม่าของคดีนี้ไปนะคะอย่างความเชื่อน้องเวลามีคดีคนผูกคอตายอ่ะ
ค่ะ
สายหวยเนี่ยนะถ้าอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นแบบวิจารณญาณเลยนะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วให้ตัดดราม่าสิ้นเชิงไปมันเป็นเรื่องเล่านะคะต่อกันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในคดีที่มีคนผูกคอตายเนี่ยคือความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับตัวเลขนะคะเขาก็จะเอาอะไรอ่ะ เขาจะตามหาเชือกอ่ะ เชือกว่าเป็นเชือกเส้นไหนที่ผูกคอตายแล้วเขาก็จะเอาเชือกเส้นนั้นนะคะมาทำพิธีตัวเลข
อืม ทำยังไงพี่นิ่ม
รู้สึกว่าจะเอามาแล้วก็แบบมาทำขันน้ำมนต์มาขมวดเลขมาอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตายในห้องพักตายในโรงแรมหรือตายบนที่นอนน่ะผ้าปูที่นอนก็เหมือนกันโหจะรีบแบบแย่งกันก่อนหมอนที่มีคนตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็นเรื่องของพิธีเกี่ยวกับความเชื่อมนต์เสน่ห์หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหวยโชคลาภเครื่องรางทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่วันนี้เราขายหวยที่เป็นแล้วเราบอกว่าเป็นหวยในการปลดทุกข์ผีเนี่ยมันจะมีความเฮี้ยนมีความอาถรรพ์บางอย่างทางด้านความเชื่อ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็เชื่อว่าคนที่ตายนี่แหละเขาก็น่าจะมาอวยพรให้กับเราเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ทำเพื่อเขานั่นแหละ80
อืม
บาทนะคะจริงๆอยากจะขาย120ด้วยซ้ำไปนะคะ
ไม่ได้พี่
แต่ไม่ได้เนาะ
กฎหมาย
ถ้าไม่เป็นอีจันขายได้ไหม120เนี่ย <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะ
ซึ่งตอนเช้าพี่นิ่มทำพิธี ไหว้
เมื่อเช้านี้พี่นิ่มทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พระภูมิไหว้เทวดาอารักษ์ไหว้ญาติทิพย์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่โสภาเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาช่วยเราในการขายหวยในวันนี้เข้ามาอวยพรลูกค้าที่มาซื้อแล้วเราก็จุดธูปเชิญดวงวิญญาณด้วยอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อทั้งหมดนะคะเพราะว่าคอนเทนต์นี้ที่เราทำหนึ่งเพื่อบุญนะคะบุญเป็นเงินก้อนสุดท้ายให้คนตายนะคะแล้วก็สองเป็นเรื่องของความเชื่อคนที่มาตรงนี้นะคะล้วนแต่มีความเชื่อทั้งนั้นเชื่อว่าจะต้องมีโชคมีลาภเพราะว่าอะไรคะเราลุ้นแบบเนี้ย
อืม
สำหรับคอหวยนะ
ค่ะ
มันโคตรมีความสุขอะถึงแม้จะเจ็บอะก็เป็นความเจ็บบนความสะใจแล้วเป็นความเจ็บปวดที่มันสนุกจังเลยงวดหน้าเอาใหม่อะไรแบบนี้นะคะใช่เป็นการลุ้นนะคะ
อืมเป็นการลุ้น
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันตอนนี้นะคะหวยยังไม่ได้ซื้อก็กินข้าวกันไปก่อนนะคะ
เออ ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาไลฟ์อีกดีกว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะถึงละโอเคเดี๋ยวไปชาร์จแบตสักครู่นะคะ ใคร สนใจมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกันต่อ โอเค เดี๋ยว 11 โมงนะคะเราจะขึ้นไลฟ์อีกทีนึงคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่อีจันเลยนะคะ